ครับ บุคคลอิสลามห้ามแต่งงานด้วย บุคคลไหนที่แต่งงานไม่ได้ตามหลักการศาสนานะครับ หนึ่ง หญิงที่ ผู้หญิงของพ่อนะความหมายคือผู้หญิงของพ่อหญิงที่บิดาของเจ้าแต่งงานมาแล้ว <laughs> ผมก็อ่านก็งงอยู่ ผู้หญิงของพ่อ นะครับพ่อเราเนี่ยอาจจะมีเมียหลายคน ซึ่งในสมัยก่อนนะในสมัยก่อนบางครั้งเนี่ยเมื่อพ่อตายไปแล้วนะลูกก็จะเทคโอเวอร์ เนาะ เอาเมียพ่อโดยเฉพาะเมียน้อยเมียคนล่าๆเนี่ยบางทีก็จะยังสาวอยู่ยังสวยอยู่ลูกก็เข้าครอบครองไปเลยนะครับซึ่งตามหลักการศาสนาไม่เป็นที่อนุญาต นะครับหญิงที่ นะผู้หญิงของพ่อแม่นะผู้หญิงของพ่อผู้หญิงของลุงของอาเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับ อันที่สองแม่ตัวเอง ของตัวเองอันที่สามลูกสาวตัวเอง อันที่สี่พี่น้องสาวของตัวเองนะร่วมเลือดร่วมพ่อร่วมแม่เนี่ยนะ พ่อครับ พี่น้องสาวร่วมพ่อพี่น้องสาวร่วมแม่ ลูกของพี่ชายน้องชายตัวเอง นะครับถ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องนี่ถือว่าอนุญาตแล้วนะครับ อย่างอาจารย์อย่างผมเนี่ยมีลูกอาจารย์ลินยัสก็มีลูกน้องชายผมเนี่ยนะครับลูกของผมกับลูกของอาจารย์ลินยัสสามารถจะแต่งงานกันได้ เพราะว่าเป็นคนละพ่อคนละแม่และแม้จะเป็นสายเลือดเดียวกันนะครับแต่เป็นคนละพ่อคนละแม่อันนี้ก็ถือว่าอนุญาตให้แต่งงานได้แต่ว่าอิสลามส่งเสริมให้แต่งงานกับคนที่ห่างออกไป นะครับ ลูกสาวของพี่ชายน้องชายลูกสาวของพี่สาวน้องสาวแม่นม ผู้หญิงสตรีที่ให้นมเราเนี่ยตอนที่เรายังเป็นทารกอยู่ ที่ยังกินอาหารอื่นไม่ได้เนี่ยนะครับเกินห้าอิ่ม ถ้าเรากินนมเขามาเกินห้าอิ่มแล้วเขาถือว่ามีสถานะเป็นแม่นมของเราและสมบูรณ์แล้ว ฉะนั้นตัวของเขาและก็ลูกๆของเขาทั้งหมดเราแต่งงานด้วยไม่ได้ ถ้าเรากินนมเขานะครับแต่พี่น้องเราสามารถจะแต่งงานกับพี่น้องเขาได้นี่ไม่เกี่ยวกัน ครับกับลูกๆเขาได้ แม่ของภรรยา นะครับแม่ของภรรยาถ้าผู้หญิงก็คือพ่อของสามี นะครับญาติใกล้ชิดสายตรงอันนี้ไม่ได้นะครับ มันจะมีรายละเอียดของมันนะครับมีรายละเอียดของมัน ลูกสาวที่ติดมากับภรรยา ตราบเท่าที่ภรรยายัง ลูกสาวที่ติดมากับภรรยานะครับในกรณีที่เราหลับนอนกับภรรยาเราแล้ว ลูกสาวของภรรยาจะเป็นที่ฮารอมต้องห้ามสำหรับเราจะแต่งงานกับเขาไม่ได้ นะครับแม้ว่าภรรยาจะตายไปแล้วก็ตาม มันมีเคสนะครับพ่ออยู่กับแม่มานะครับจนกระทั่งแม่ตายไปพ่อก็เลยจัดการเอาลูกสาวมาเป็นเมียแต่งงานกันด้วย อันนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ เพราะถือว่าอยู่ในข่ายของลูกเราแล้วเพราะเราหลับนอนกับแม่เขาแล้วนะครับ พี่สาวหรือน้องสาวของภรรยา นะพี่สาวหรือน้องสาวของภรรยา ในกรณีที่ภรรยายังมีชีวิตอยู่ ถ้าภรรยาตายไปแล้วหรือเราเลิกกับภรรยาไปแล้วนะพี่น้องสาวของภรรยาเราสามารถจะแต่งงานด้วยได้ นะครับแต่จะรวมพร้อมกันอันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ฮารอมต้องห้าม